สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะช่วงนี้นะคะแนวจีนปัจจุบันแบบโรแมนติกนะคะออกมาเพียบเลยเพราะว่ากำลังจะเข้าสู่เดือนแห่งความรักแล้วนะคะสิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ค่ะมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ Long Time Love ค่ะของพวกเรานะคะซึ่งนำแสดงโดยคุณหยางจื่อแล้วก็คุณฟ่านเฉิงเฉิงนะคะก็มีข่าวว่ากำลังจะมาออนแอร์แล้วล่ะค่ะเรื่องนี้นะคะพล็อตเรื่องโคตรจะอบอุ่นเลยนะคะเป็นแนวที่ก็ชื่นชอบกันมากๆสำหรับประเทศไทยอ่ะอีกแนวหนึ่งนะคะก็คือเป็นความรักที่ผูกพันกันมาตั้งแต่สมัยแบบเด็กๆอ่ะประถมมัธยมมหาวิทยาลัยจนกระทั่งทำงานนะคะแล้วก็อ่าและในสุดท้ายก็แบบมาแบบแต่งงานกันสร้างครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองมากๆค่ะสำหรับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้พวกเราจะได้เห็นนะคะคุณหยางจือหวานว่าไม่แน่อาจจะถึงสามเรื่องด้วยซ้ำไปนะคะเดี๋ยวเราต้องรอรุ้นนะคะ <laughs> อาจจะได้เห็นถึงสามเรื่องนะคะก็คือมีเรื่องนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องที่เป็นห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ซีซั่นสองแล้วก็ต่อด้วยเรื่องที่แสดงกับคุณฉูข่ายนะคะซึ่งน่าจะได้ดูในปีนี้แหละ สองพันยี่สิบสี่ นะคะแหมแหมแหมสามเรื่องติดกันเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็จะออนแอร์นะคะในบนแพลตฟอร์ม Youku ด้วยนะคะก็ขอให้มีซับไทยตัวโตๆมาพร้อมๆเลยนะพร้อมที่จะดูอยู่นะคะแล้วก็มีที่ประเทศจีนนะคะ Satellite ที วี ของเอ่อเจียงซูนะคะเจียงซูก็ออนแอร์ด้วยสำหรับเรื่องนี้ค่ะก็ถือได้ว่านะคะโครงเรื่องนั้นก็บอกแล้วว่าคือมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กมาจนถึงการใช้ชีวิตวัยทำงานโตเป็นผู้ใหญ่การมีครอบครัวกันเลยนะคะในตอนจบของเรื่องเพราะฉะนั้นจะเป็นแนวเหมือนกับอบอุ่นสร้างแรงบันดาลใจนะคะความรักค่ะไม่ว่าจะเป็นความรักระหว่างคนในครอบครัวด้วยกันแล้วก็ความรักนะคะระหว่างเพื่อนแล้วก็แฟนคนรักนะคะก็เป็นคาดได้ว่าเป็นละครดีๆอีกหนึ่งเรื่องเลยนะคะที่ให้พวกเราได้ติดตามชมนะคะสำหรับในเอ่อเรื่องนี้นะคะก็แพลนไว้เนาะประมาณเท่าไหร่สาม สามสิบสองตอนใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นเรื่องราวของกลุ่มเยาวชนนะคะที่ที่เริ่มต้นมาจากการเป็นแบบตัวละครเป็นวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งพวกเขาทำงานกันนะคะมาเป็นสังคมจากสังคมชนบทมาสู่สังคมเมืองอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ในนิยายต้นฉบับมีการเล่าเรื่องราวที่ให้รายละเอียดยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะทั้งครอบคลุมทั้งเรื่องมิตรภาพเรื่องความรักแล้วก็เรื่องอาชีพการงานรวมทั้งชีวิตนะคะของพวกเขาที่เกิดขึ้นกับกับเหล่าบรรดาสมาชิกในกลุ่มนี้ละค่ะที่เติบโตมาแล้วก็แยกย้ายกันไปตามช่วงเวลาของอายุแล้วก็สถานการณ์นะคะสำหรับนะคะท่านผู้กำกับนั้นนะคะคุณหนิวคุณหนิวเฉานั้นเป็นผู้กำกับแล้วก็ผู้เขียนบทละครที่คุ้นเคยกันดีในทีมในทีมของละครแนวเยาวชนนะคะเขาได้รางวัลมาแล้วด้วยนะคะสำหรับ สาขานี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพอมาเรื่องนี้นี่ก็คุณ นิวเฉานะคะ คุณนิวเฉาก็จะเป็นผู้ที่มาดูแลแล้วก็ควบคุมงานอย่างเต็มที่เลยนะคะ ตั้งแต่พล็อตเรื่องมาเลยค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ได้รับการคาดหวังว่าอาจจะเป็นม้ามืดในในส่วนนะคะ ที่เป็นประเภทของละครวัยรุ่นด้วยซ้ำไปนะคะ เอาละค่ะ มีเอ๊ะได้ได้ยินคำนี้ม้ามืดม้ามืดมามาสองเรื่องแล้วเนาะ เรื่องแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นี่ก็คือเรื่องไอ้นั่นนะคะที่น้องลีโออูแสดงคู่กับน้องเจ้าจินไม้เรื่องนั้นก็เหมือนกับว่าจะได้รับการคาดหมายว่าเป็นม้ามืดนะคะ แต่ว่าเป็นเป็นในแนวของแบบกีฬาแบบที่มีความโรแมนติกมีความอบอุ่นในชีวิตอ่ะส่วนสำหรับเรื่องนี้จะเป็นในประเภทของละครวัยรุ่นนะคะ ก็มีการคาดการณ์ว่าเป็นม้ามืดอีกแล้วนะคะ ก็ดารานำนะคะ คุณหยางจือนั้นก็แข็งแกร่งมากๆค่ะ คุณฟ่านเฉิงเฉิงเหรอ คุณฟ่านเฉิงเฉิงถ้าฝีมือการแสดงนั้นต้องเรียกได้ว่าก็มาเรื่อยๆก่อนละกันเนาะ <laughs> มาเรื่อยๆก่อนละกันไม่เอ่อสำหรับหวานแล้วนะคะ แต่สำหรับท่านอื่นหวานไม่รู้ แต่สำหรับหวานแล้วเนาะ ฟ่านเฉิงเฉิงสามารถจะพัฒนาได้อีกอะได้อีกเยอะเลย <laughs> ได้อีกเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ก็รอชมในเรื่องนี้นะคะ ว่าทักษะการแสดงนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ว่ามีคุณหยางจืออยู่นะคะ ก็คิดว่า ทุกอย่างค่ะเอาอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการแสดงความแข็งแกร่ง แต่ว่าฟ่านเฉินเฉินนี่เขามีบุคลิกที่ดี แล้วก็มีรูปร่างหน้าตาที่ดี แล้วก็มีความพยายามความตั้งใจจริงนะคะณจุดนี้ก็เดี๋ยวเขาต้องถ่ายทอดตัวละครของเขาออกมาให้พวกเราได้ได้ดูอย่างจุใจมากๆเมื่อเรื่องนี้ on air นะคะ Long Time Love นะคะ เป็นหนุ่มหล่ออนาคตดีนะตาโดดเด่นนะคะ แล้วก็ เอ่อเขาเหมือนกับว่าเอ่อใช้คำว่าย้ายเนาะย้ายเข้ามาสู่วงการละครโทรทัศน์นะคะ แต่ก่อนอยู่ส่วนใหญ่แล้วจะได้เห็นเขาในในภาพยนตร์มากกว่านะคะ แต่ณตอนนี้เราได้เห็นเขาในในส่วนของละครมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเราจะได้เห็นผลงานของฟ่านเฉินเฉินมากยิ่งขึ้นค่ะ มีความแข่งขันกันสูงนะคะ ในวงการบันเทิงจีน แล้วก็โดยเฉพาะ จุดที่เป็นแบบพระเอกนะคะ แล้วก็คือยังไงดีล่ะ คือพระเอกนะคะของเอ่อละครเนี่ยก็มีเยอะอะมีเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความเรียกได้ว่าแข็งแกร่งพอสมควรทีเดียวค่ะ ในการที่ย้ายเข้ามาแล้วมาเป็นพระเอกในสายของละครได้นะคะ เคมีล่ะ เคมีดูจากโปสเตอร์เคมีดีงามอยู่นะคะ ก็คุณหยางจือกับฟ่านเฉิงเฉิงนะคะ ก็คิดว่าน่าจะให้ความรู้สึกของ ซี พี ที่ที่สูงมากๆนะคะ บนหน้าจอเนาะคู่รักบนหน้าจอนะคะ นอกจากนะคะ พระเอกนางเอกของเรื่องจะน่ามองแล้วนะคะ ก็ยังมีดารานะคะ ชื่อดังอีกหลายๆท่านที่มาร่วมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณจินซือเจียนะคะ คุณจูเหยียนเนาะ คุณจูเหยียนก็มานะคะ คุณหวังเฉียนเย่นะคะ แล้วก็คุณฟางเย่เฉียวก็มาด้วยนะคะเอ่อคุณจินซือเจียนั้นนะคะ เป็น ผู้ชายในเรื่องเป็นพระรองนะคะก็ได้รับการยอมรับว่ามีเป็นนักแสดงที่มีความสามารถแล้วก็สามารถจะตีตัวละครที่เขาเขารับได้นะคะคือบทนั้นน่ะได้อย่างดีทีเดียวค่ะส่วนนะคะคุณจูเหยียนนะคะจูเหยียนม่านจื่อนะคะเป็นผู้หญิงเอ่อเป็นนางรองเออเออชื่อเออใช่ชื่อเขายาวนะคะจูเหยียนม่านจื่อนะคะก็เป็นผู้ที่มีหน้าตาดีนะคะถ้าเราดูตามรูปแล้วก็หน้าตาดีเอ่อเรียกได้ว่านางเอกกับนางรองนี่หน้าตา แบบสูสีกันเลยอ่ะแบบสวยอ่ะความสวยเอากันไม่ลงนะคะเป็นผู้ที่มีหน้าตาดีนะคะส่วนทักษะการแสดงนั้นก็ต้องให้คุณหยางจือมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะก็เอาเป็นว่ายังเอ่อเนี่ยได้ได้เห็นดาราคุณภาพนะคะมารวมอยู่ด้วยกัน <laughs> ก็เริ่มตั้งแต่ในแนวที่เป็นวัยรุ่นนะคะขึ้นมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวคือเรื่องราวก็ยิ่งทำให้เราน่าดูมากขึ้นไปอีกนะคะแน่นอนว่าค่ะในช่วงของการ on air นั้นนะคะความนิยมนะคะแล้วก็เรตติ้งต่างๆก็ต้องมาแน่นอนแล้วก็มีคุณหยางจืออยู่ในเรื่องด้วยนะคะก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์อ่ะคือดาราก็เป็นไฮไลท์ได้นะคะนอกจากที่จะมีบทละครแล้วก็โครงเรื่องแล้วเนี่ย <laughs> ก็คือตัวของดาราก็เป็นไฮไลท์ได้อีกด้วยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วการแข่งขันทางด้านเรตติ้งแล้วก็การตลาดของละครนะคะก็เอ่อเรียกได้ว่าเรื่องนี้แข็งค่ะแข็งแกร่งนะคะเอาเป็นว่าเรื่องนี้นะคะน่าจะมาเนาะใกล้ๆแล้วเขาบอกใกล้ๆอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าจะลงวันที่เท่าไหร่เพราะว่าหวานก็พยายามที่จะหาข่าวนะเขาก็บอกแค่ว่าใกล้ๆนี้นะคะจะ on air ใกล้ๆนี้ก็คงจะมาเนี่ยกระจุกกระจุกกันอยู่เนาะในช่วงแบบกุมภาพันธ์มีนาคมประมาณนี้นะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆแล้วเดี๋ยวเรารอชมเรื่อง Long Time Love ไปด้วยกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็จะเป็นในทีมของของเยาวชนค่ะเยาวชนจนกระทั่งพวกเขาไปใช้ชีวิตทำงานแล้วก็กลับมาได้พบกันอีกแล้วก็มีครอบครัวนะคะตัดสินใจแต่งงานกันอะไรแบบนี้นะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้มีความสุขกันมากๆนะคะหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ